บุ๋มปนัดดาล่าสุด
โอ
อืม
ต้องข้อแสดงความยินดี
ย
จริง
ด้วยนะครับคุณเพื่อนครับ
ใช
ครับ
แต่งงานซะแล้วเมื่อวานให้ธัญญาเล่าหน่อยดีกว่าเป็นยังไง
่ ใช่ค่ะเข้าพิธีวิวาห์แล้วนะคะ กับคุณเอกเอกรินที่ศูนย์วิปัสสนาไร่เชิญตะวันนะคะ
อ่า
จังหวัดเชียงราย
อืม
คือต้องบอกว่าเช้าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแขกมาร่วมงานมากกว่า ห้าร้อย คน
ครับ
โอ้
เป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะ
อืม
แล้วก็ญาติพี่น้องบวกกับ
อ๋อ
สวยมาก
กองทัพสื่อมวลชน
โอ้โห
คือต้องบอกว่าพิธีของเขาเนี่ยมีพิธีตักบาตร
ครับ
อืม
ฟังพระธรรมเทศนาแล้วก็ถวายพระทหารเพลนะคะ
อืม
อืม
แล้วก็ช่วงเย็นเนี่ยมีพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อมือตามประเพณีล้านนาที่เวทีริมน้ำ
อ่า ครับ
อือหือ
จากนั้นเนี่ยเจ้าสาวก็นั่งเสลี่ยงพร้อมด้วยขบวนขันโตก
ครับ
เข้าไปพบเจ้าบ่าวบนเวทีกลางแจ้งริมน้ำ
อ่า
แล้วก็มีการปล่อยโคม โคมลอยเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าโคม
อ่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นพิธีแบบไทยๆแบบทางเหนือที่สวยงามมากนะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วย
มันเป็นประเด็นก่อนหน้านี้ที่เป็นข่าวขอขอเล่าให้ฟังนิดนึงเพราะว่าทุกคนบอกว่าเอ๊ะจัดงานแต่งงานที่วัดเหรอของท่านวอ
ครับ
อืม
ขอเคลียร์ก่อนนะคะว่าไร่เชิญตะวันนั่นคือศูนย์ปฏิบัติธรรม
ใช่ไม่ใช่วัด
อ้าว
นะครับแล้วมันเป็นเรื่องที่สวยงามมากๆนะกับการที่
ค่ะ
ค่ะ
เขาจะไปสมรสกันที่นั่น
ครับ
ไม่มีการจดทะเบียนนะครับ
ใช่ ค่ะ
ไม่มีการจดทะเบียน
อ๋อไม่จดทะเบียน
เคลียร์กันเลยว่าไม่จดทะเบียนก็แหมสูงก็เป็นผู้หญิงสมัยใหม่นะไม่ได้แคร์เรื่องนั้นเท่า
อืมจดทะเบียน อ่า
แม่แต่
ไหร่นัก
ค่ะ
คุณบุ๋มนี่คุณบิ่ม
รักกันก็พอ
<laughs> คุณบุ๋มนี่ดูไงก็ดูไงก็ดูหน้าเด็กนะพี่นะ
บุ๋มบุ๋มบุ๋ม
พี่บุ๋ม
เออ
เขาดูสวยน่ารักนะครับผม
สวยอ่ะ
เหมือนเหมือนพญานาค
เออแห่สวยเป็นแบบในละครอ่ะเหมือนตอนที่เราดูอ่ะ
<laughs> สวยงามมาก
ข้างหน้านี่แพนเค้กหรือแม่แพนเค้กครับนั่น
แพนเค้กเหรอ
แพนเค้กค่ะ
แพนเค้กอะหน้าหน้าแม่กับแพนนี่เริ่มเหมือน
เฮ้ย
เหมือนกันเปียบ
กันทุกวัน
หนูสาบาน I swear
ว่า
at first
นึกว่า
อะไร ไอ้แฟร์แอฟเฟิร์ส
her mom
นึกว่าแม่แพนไง
คืออะไร
จริงๆตอนแรกเหมือนมาก
โอ
เหมือนเลยเหรอ
ไม่แต่ต้องบอกว่าแม่กับลูกนี่หน้าเท่าๆกันเลยนะแม่
้ เออ
เออเออแม่เด็กใช่อันนี้ชม
เด็กมาก
เออ
แม่นะคะ
ไม่ใช่ว่าลูกหน้าตาสูงอายุนะแต่แม่
แม่หน้าเด็กแม่
แม่หน้า
เด็ก
หน้าเด็ก
เด็ก
เด็กสุด
จริงจริง
ไม่ใช่ลูกหน้าแก่อย่าเข้าใจผิดนะ
ใช่แม่หน้าเด็ก
ๆใช่
อ่ะ
เราไม่ได้ว่ากันนะ
และน่ารักด้วย
ขอโทษคุณบุ๋มเมื่อวานที่เราติดภารกิจไม่ได้ไปร่วมงานได้แต่ก็ส่งใจไปให้
ค่ะ
จริง
นะครับยินดีด้วยในครั้งนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็ทราบมาว่าแฟนใหม่สามีนะครับกับน้องอันดามันนี่เข้ากันได้ดีมาก
สามีใหม่ โอ้โห เหมาะเลย
นะครับเป็นบ้านครอบครัวตัวอย่างอย่างยิ่งนะครับ
แค่กดปุ่ม subscribe ตรงนี้นะคะเราจะมีคลิปดีๆฮอตๆมาให้คุณดูทุกวันกดเลยกดเลยค่ะ